ภเววิชัยชโย
ครูไม่เข้ามา ไปดิเข้าไปดิ
นี่พวกเธอหัวเราะอะไรกัน นี่เธอ ถึงถุงเท้าเพื่อจะเป็นแบบนั้นเธอไม่น่าไปหัวเราะเขานะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มั้ง เธออย่ามาเถียงครูนะครูเป็นครูเธอ
ใช่เหรอ
นี่ เดี๋ยวคุณจะจับตีตูดลายเลยนี่
อ่ะเอาเลยเอาเลย
เธอนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เธอครูมีอะไรจะให้ อ่ะ ขอบคุณครับครู ไม่เป็นไรจ้ะครูเต็มใจทำให้
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนค่ะ ไหนใครรู้จักเศษส่วนกันบ้างเอ่ย ให้นักเรียนเปิดหน้าไปหน้าห้านะคะ เฮ้ยไอ้สองคนนั้นจะมาเรียนหรือจะมาเล่น ถ้าจะมาเล่นก็ออกไปข้างนอกค่ะครูจะสอนหนังสือ อาจารย์เขาพูดตกกลางค่ะ พาครูไปดูซิเร็วๆเลย กาเฟ่ใช่ไหมหมอ
ไม่ได้ก๊อป
แน่ใจ
แน่ใจ
ผมไม่น่าเชื่อเนาะ เออ มันก็มีคนเดียวที่สงสัยอ่ะ เออ
ก็ฉันไม่ได้ก๊อปอะ
เย้ถามด้วย กูบอกให้ยังไง
ยุค่ะ
โอ้ยเหี้ยมันต่อยหน้ากูอ่ะ
ดีใจนะที่เธอกลับมาได้